วันนี้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สวนนงนุช จังหวัดชลบุรี คลิปนี้จะพาคุณชมสวนนงนุชในภาพรวม ทั้งบรรยากาศสีสัน และความอลังการของไดโนเสาร์จำลอง เหมาะมากสำหรับคนที่อยากรู้ว่าไปถึงแล้วจะได้เห็นอะไรบ้าง เป็นตัวช่วยตัดสินใจว่าควรใช้เวลาเท่าไหร่ และควรพกอะไรไปบ้าง หากต้องการดูคลิปอื่น หรือข้อมูลเพิ่มเติม เช่น เวลาจัดแสดงโชว์ รถเข้าออกสวน หรือเส้นทางการเดินทางบอกได้นะครับ
เมื่อคืนก็เห็นเราเราไม่เห็นเขา
โอเค It's okay? Yes, okay.
东方乐园非常感谢各位的光临，祝大家旅途愉快，一路平安，谢谢。
ค่ะ ตรงนี้นะคะ เดินตามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เลยค่ะ เดินตามเจ้าหน้าที่นะคะ ไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่นำไปที่ห้องอาหารพักคืนนะคะ
ลีฟนะครับผมนำเข้า ครับโซนนี้นะครับของสวนนงนุชพัทยาก็ยังมีบริการห้องพักด้วยนะครับผมเลยนะครับผมสัตว์ทุกตัวนะครับผมเราจะมีป้ายชื่อบอกนะครับ ทั้งภาษาไทยผมสำหรับชามคว่ำชามหงายนะครับ นะครับผมที่เราจำลองมาจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ถัดมาด้านซ้ายนะครับแอนตี้ทาวเวอร์หรือว่าตึกมดนะครับ อยู่ด้านหน้าห้องอาหารพลับพลึงนะครับ ที่ลูกค้าเข้าไปรับประทานอาหารและด้านขวาคือพิพิธภัณฑ์รถสองนะครับของท่านประธาน ในชั้นสองตรงจุดนี้จะมีรถซุปเปอร์คาร์รถโบราณนะครับผมแล้วก็ยังมีคาเฟ่แมวด้วยนะครับนำพันกิ่งสีต่างๆนะครับ ผมแต่ละสายพันธุ์นะครับ มาเสียบยอดเอานะครับ ผมเลยได้เฟื่องฟ้าที่หลากสีแบบนี้นะครับผมสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนนะครับ ผมทั้งต้นบอนไซแล้วก็ตัวเต่ากาลาปากอสนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสะพานสกายวอล์กนะครับ ผม มีความยาวทั้งหมด ห้า กิโลเมตรนะครับ นะครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นอีกสวนหนึ่งของสวนนงนุชเราปาล์มสวนปรงนะครับผมอยู่ด้านซ้ายตัวเมียออกลูกแล้วในกรงสีดำด้านขวาหรือว่าด้านซ้ายนะครับ ลูกจริงๆจะอยู่ในกรงสีดำนะครับ สามสิบปีออกลูกนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาต่ออีกเจ็ดปีนะครับแต่ละลูกถึงจะสุกนะครับ มะพร้าวทะเลนะครับหนึ่งลูกนะครับผมตอนนี้ก็มีมูลค่าประมาณ หนึ่งแสน บาทเลยนะครับต่อหนึ่งลูกนะครับ และถัดมานะครับสวนไม้ด่างของเรานะครับผมสวนไม้ด่างตรงจุดนี้นะครับเป็นการรวบรวมพันธุ์ไม้ด่างไม่ว่าจะเป็นของไทยและของต่างประเทศนะครับ เอาไว้ในโซนด้านขวามือเลยนะครับนะครับที่จะมีโอกาสเข้าชมโซนนี้นะครับหลักๆโซนนี้ก็จะเป็นโซนอนุบาลต้นไม้นะครับหรือว่าโซนเนอร์เซอรี่นะครับดอกด้วยนะครับผม นะครับเป็นการผสมพันธุ์ของสวนนงนุชของเราผสมเองทั้งหมดเลยนะครับออกลูกเจ็ดปีลูกสุกนะครับ หนึ่งปีของเขานะครับผมหนึ่งปีจะออกมาเพียงหนึ่งก้านใบเท่านั้นนะครับผม ครับและถัดมานะครับด้านขวา สวนโป๊ยเซียนนะครับผมที่สับปะรดสีนะครับผม สับปะรดสีโซนนี้นะครับจะมีทั้งแบบโชว์ใบโชว์ดอกนะครับผม แบบโชว์ดอกนะครับจะอยู่ข้างทางด้านซ้ายมือนะครับ ครับด้านหน้าเป็นเนินนิดนึงนะครับผมด้านหน้าเป็นเนินนิดนึงเดี๋ยวรถจะขึ้นเนินนะครับเหมือนกันแม้แต่ใบเดียวนะครับ ตะบองเพชรหัวสีนะครับผมขออภัยตะบองเพชรหัวสีสายพันธุ์จากประเทศจีนนะครับเป็นโซนที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนและสเปนนะครับสำหรับปรับปรุงสวนใหม่นะครับสำหรับสวนตรงจุดนี้เราจะปั้นองค์พระนะครับผมมีทั้งหมดสิบเอ็ดองค์สิบเอ็ดประเทศเลยนะครับ และด้านหน้าจะเห็นชวนชมยักษ์นะครับผมที่กำลังออกดอกนะครับในกระถางใหญ่ๆ ครับและต่อไปก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หุบเขาไดโนเสาร์นะครับผมตอนนี้เรามีไดโนเสาร์ทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบแปดสายพันธุ์นะครับและรวมกันทั่วทั้งสวนนะครับตอนนี้มีเกือบ สองพัน ตัวแล้วนะครับ สำหรับประติมากรรมไดโนเสาร์นะครับตอนนี้เราอยู่อันดับหนึ่งของโลกนะครับผมที่มีไดโนเสาร์มากที่สุดนะครับผม ไดโนเสาร์ทุกตัวนะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นงานปั้นจากช่างปั้นของสวนนงนุชของเราปั้นเองทั้งหมดเลยนะครับ พอได้รูปแบบที่ค้นคว้ามาได้แล้วก็จะมีการส่งมาให้ช่างปั้นขยายแบบนะครับผม แต่ว่าทุกตัวนะครับที่เห็นนี่ใช้สเกลหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวรถจะวนไปยังสวนพีระมิดสามารถเข้าไปขวามือ เลยนะครับ ครับโซนด้านซ้ายนะครับผมโซนด้านซ้ายเป็นไดโนเสาร์ประเภทที่อยู่ในน้ำนะครับ เทียบเท่าหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมแล้วก็จะมีป้ายชื่อบอกทั้งหมดเลยนะครับ เสาร์ของเรานะครับก็เด็กบ้านนอกนะครับ เขาเลยนะครับ โดยพบโครงกระดูกนะครับสำหรับไดโนเสาร์คอยาวพบโครงกระดูกอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ด้านหน้าก็ศาลาสีเมืองนะครับผม ถัดมาสวนฝรั่งเศสหนึ่งนะครับผมด้านบนที่เห็นสีเหลืองสีขาวสีแดงตรงนั้นเป็นธงมนตรานะครับ ธงมนตราที่มาจากประเทศภูฏานนะครับ กษัตริย์จิกมี่นะครับผมพระองค์ท่านทรงพระราชทานให้กับสวนนงนุชพัทยาของเรานะครับผมพระองค์ท่านจะส่งคนมาเปลี่ยนธงให้ทุกปีนะครับผม สีแท้ๆเลยไม่โดยไม่ต้องแต่งเติมนะครับผม เที่ยวขากลับของเราแล้วนะครับ จะผ่านเส้นทางเดิมนะครับผมเส้นทางเดิมคือต้นมะพร้าวทะเลนะครับ ใบพัดสีเงินนะครับผมอันนี้เป็นตระกูลต้นปาล์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับนำเข้ามาจากประเทศคิวบานะครับ ครับผม หนึ่งล็อกนะครับเทียบเทียบเท่าหนึ่งสายพันธุ์นะครับสำหรับหนึ่งล็อก
รายการนี้มีเพื่อคุณที่น่ารักที่วัดวัด Film Channel รายการนี้